สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชม MG ห้า นะครับตัวนี้ใส่เป็นล้อขอบ สิบแปด กว้าง แปดจุดห้า ออฟ สามสิบแปด นะครับเป็นล้อ RS ศูนย์ ห้า อาร์ อาร์ นะครับรัดด้วยยาง Linglong สอง สอง ห้า สี่ ห้า สิบแปด นะครับคันนี้ยังเดิมโรงงานไม่ได้โหลดนะครับ fitment ล้อจะเป็น แปดจุดห้า ออฟ สามสิบแปด นะครับล้อจะหุบ พอดีซุ้มเป๊ะๆนะครับไม่ล้นเลยนะพอดีแบบสวยๆยางดึงหลบเนียนๆนะครับ กับล้อ RS ศูนย์ ห้า อาร์ อาร์ ตัวนี้นะครับเดิมโรงงานไม่โหลดนะครับย้ำว่าไม่โหลดนะ ความสูงเดิมโรงงานนะครับลองดูว่าสูงประมาณเท่าไหร่นะครับแบบไม่โหลด ตอนนี้สามนิ้วมือสอดพอดีเป๊ะนะครับเข้าได้ไม่หลวมไม่คับนะครับ ได้เลยนะครับด้านหน้า นี่นะครับสามนิ้วสอดด้านหน้านะครับในส่วนของด้านหลังนะครับเดิมโรงงานเช่นกันนะครับ ไม่โหลดนะครับลองดูกี่นิ้วสอด สี่นิ้วมือนะครับตอนตอนนี้ด้านหลังจะสูงกว่าด้านหน้าประมาณหนึ่งนิ้วนะครับอยู่ที่สี่นิ้วมือนะครับ หลวมๆนะครับ แล้วก็ล้อกว้าง แปดจุดห้า ออฟ สามสิบแปด ก็จะ พอดีซุ้มเลย ไม่ล้นไม่ไม่อะไรเลยนะครับแล้วก็ยางดึงหลบเข้าไปในซุ้มอีกนั่งได้ห้าคนสบายนะครับทรงนี้ เดิมโรงงานมันก็จะสวยๆแบบนี้แหละ คันนี้มีอนาคต จะโหลดสปริงแน่นอนนะครับ ด้วย วาย เอส เอส นะครับ ลง หนึ่งจุดห้า นิ้วหล่อเลยนะครับ สวยเลยนะครับกับล้อสีเทากันเดี๋ยวไปดูล้อกันต่อดีกว่าไป มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อ RS ศูนย์ ห้า อาร์ อาร์ สีเทากันด้านนะครับ เทากันด้านไม่เข้มไม่อ่อนนะครับกำลังสวยนะครับมิติก้านไม่ใหญ่นะครับกำลังเล็กดีนะครับมีฝากลางให้ ฝากลางถ้ามองเห็นถ้าแสงมันไม่สว่างเกินก็เป็นสีดำนะเห็นไหม ใช้น็อตเดิมนะครับฝาครอบดุมเดิมครอบครอบรูน็อตเดิมนะครับ เป็นงานสติกเกอร์แปะให้นะครับสีแดง นะแสงมันสว่างเกินนะครับ ตัวมิติล้อนะครับ ตัวขอบตัวล้อเนี่ย ก้านเนี่ยยังคงอยู่ด้านใน คิ้วล้อนะครับหมายความว่าตัวตัวคิ้วล้อจะโดนก่อนนะ ตัวนี้ซ่อมง่ายหน่อยนะ อ่า ยางจะเป็นหลินหลงนะครับเป็นยางไทยนะแบรนด์นี้ นิ่มเงียบนะครับหลินหลง แล้วก็เป็นรุ่นคอสวิงนะครับผม เบอร์ยางจะเป็นสอง สอง ห้า สี่ ห้า สิบแปดนะครับ ดอกยางเป็น rotation นะครับ ถ้ามองไม่เห็นขออภัยนะครับมันสามารถสลับซ้ายขวาหน้าหลังได้อิสระนะครับ ยางมีริมกาดป้องกันนะครับแต่ตัวล้อมันกว้างกว่าก็เลยทำให้โดนดึงหลบนิดนึงนะครับ องศาประมาณนี้ ล้อเหมือนจะมีองศายกนิดๆด้วยนะครับ นี่นะ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมก็เอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหา ล้อยางสไตล์นี้ใส่ เอ็ม จี นะครับ ล้อตัวนี้ตรงรุ่นไม่ต้องแปลงนะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ กับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ เบอร์โทร สอง เอ่อราคา สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ ชุดนี้ เบอร์โทรด้านบนขวามือนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 รูปภาพท้ายคลิปเยอะเลยนะครับ ฝากติดตามรูปด้วยนะครับสวัสดีครับ